ตอนนี้เขามีคนใหม่แล้วหรือยังนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน 100% นะคะไม่ว่าคุณและเขาจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะดูได้ค่ะคุณอาจจะแอบชอบใครคนหนึ่งหรือ คนที่คุณนึกถึงอยู่อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณคนที่คุณเพิ่งเลิกคุยกับเขาไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาให้ไพ่ทำนายกันว่า เขามีใหม่ไปแล้วหรือยังนะคะ ดูจากหน้าไพ่เหมือนตัวเราเองยังรักเขาอยู่เลยอะ ยังรักแล้วก็ยังคิดถึงเขาอยู่เลยนะคะยังคงแอบส่องเขาอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ เขาเป็นคนที่ เข้ามาในชีวิตของเราและเขา ทำให้เราทุกอย่างเลยนะคะจนวันหนึ่งที่เลิกคุยกันหรือว่าเลิกกันไปเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังฝังใจอยู่กับคนคนนี้อยู่นะคะก็หมายถึงว่าเรายังรักเขาอยู่นะ ดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมามองว่า เขามีคนคุยใหม่แล้วค่ะ เขามีคนคุยใหม่แล้วนะคะมันขึ้นไพ่สามเหรียญแล้วก็ไพ่สามดาบนะคะ นั่นแสดงว่าณตอนนี้ตัวเขาเนี่ยมีคนใหม่มีคนคุยใหม่แล้วนะคะอาจจะเพิ่งเริ่มคุยกันได้ไม่นานนะคะคือเจอกันแล้วก็รู้สึกถูกชะตาถูกใจกันก็เลยลองคุยกันก่อนแต่ถามว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่จะอยู่ด้วยกัน จะคุยกันได้นานไหมหรือว่าจะ คบกันได้นานไหมแม่หมอมองว่าไม่นะคะถึงแม้ว่าเขาจะถูกใจกันในช่วงที่เจอกันครั้งแรกนะคะแต่พอนานไปเขาเริ่มรู้จักนิสัยใจคอกันนะคะเขาก็อาจจะมองว่าไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันนะคะความคิดก็แตกต่างกันนะคะคนนึงมีความคิดที่เด็กกว่าคนนึงมีความคิดที่โตกว่าอะไรแบบนี้คือมันมีข้อแตกต่างนะคะในความสัมพันธ์นี้แม่หมอมองว่าเขาทั้งคู่อาจจะคุยกันได้ไม่นานหรือว่าไปต่อกันได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนที่เรานึกถึงกันนะคะว่า จะกลับมาไหมนะคะ เขาจะกลับมาไหมเราและเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนะคะคนที่เรารอคอยคนที่เรา นึกถึงเขาอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะเลิกคุยกันไปหรือว่าเลิกคบกันไปแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าที่ผ่านมา เราและเขาเนี่ยอาจจะจบกันไม่สวยด้วยนะ มันมีอะไรที่จะต้องกลับมาเคลียร์กันนะคะ ถามว่ากลับมาไหมจะกลับมาไหมกลับมาแน่นอนนะคะพอขึ้นไพ่6ถ้วย กลับมาแน่นอน 100% นะคะดูจากหน้าไพ่นะคะ คือดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาจะเริ่มด้วยการกลับมาคุยกันในฐานะเพื่อนก่อนนะคะ และค่อยกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แน่นอนว่า ความสัมพันธ์หลังจากที่มีการกลับมาแล้ว มันจะทำให้ ทั้งคู่รู้ใจกันมากขึ้น และก็สามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้ ดีขึ้นนะคะ เราเองยังเป็นคนที่เขานึกถึงอยู่ตลอดนะคะแม่หมอมองเห็นจากหน้าไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาจะไปมีใหม่ หรือว่าไปคุยกับคนอื่นสุดท้ายแล้ว มันก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาเรา หรือเรากับเขามีโอกาสที่จะได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้ง กลับมาคุยกันอีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากไพ่นะคะ สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้านะคะ